ก้อยมองข้ามความเจ้าชู้ แฮปปี้บอกรักวาเลนไทน์ แม้จะยังไม่ออกปากว่าเป็นแฟน แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าก้อย อรัชพรและนิกกี้ ณฉัตรคบหากันอยู่ โดยสาวก้อยได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้ ความรักของเราวาเลนไทน์ก็หวาน โดยสาวก้อยตอบว่าก็เคยบอกไปแล้วว่ามีอะไรก็ไม่ปิด ก็ไม่ได้ปิด ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ เรื่อยๆ เป็นแฟนกันหรือยัง หนูไม่เคยโกหกนะพี่ แต่หนูไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นกันเลย ไม่เคยพูดว่าเรามาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกันไหม ก็แค่อยู่แล้วมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วย เรื่อยๆ ก็เลยไม่ได้มานั่งบอกว่าเราเป็นแบบนี้กันนะ แต่วาเลนไทน์ก็มีการบอกรัก อ้าว คุณพี่มันเป็นวันแห่งความรัก หน้าล้อเลยอะ พร้อมกับหัวเราะ เป็นเพื่อนกันก็คงจะไม่บอกรักวันนั้น บอกก็บอกเพื่อนว่ารักมึง ก็มีเหมือนกัน ก็มันเป็นวันแห่งความรัก เราก็รู้สึกว่า การที่ได้แสดงความรัก พ่อแม่เราก็ต้องบอกก่อนนะ หนูก็ไปบอกรักพ่อแม่ แล้วก็ไปบอกเขา ให้สถานะเขาว่ายังไง สาวก้อยตอบว่าไม่เคยคิดเลย ใครอยากให้สถานะไหนให้เลย เพราะว่าพวกหนูไม่เคยมีสถานะให้กันเลย เรียกกันว่ายังไง ก็แล้วแต่อารมณ์มีเยอะเลย คือหนูค่อนข้างมีหลายคาแรคเตอร์ ที่รักมีไหม ก็แล้วแต่โอกาส มีหลากหลายมากค่ะ คือถ้าคนบอกว่าสถานะเป็นแฟนก็ยอมรับตามนั้นใช่ไหม คือถ้าหนูปฏิเสธก็คงจะไอ้นี่อะไรอ่ะ แต่ถ้าถามหนูว่าเป็นแฟนไหมหรือไม่เป็น ก็อย่างที่บอก หนูไม่เคยคุยกัน จะมาพูดเดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าเอ้ยไม่เคย พูดเดี๋ยวก็จะแปลก ทำไมถึงเลือกที่จะไม่คุยกันให้ชัดเจน เอาจริงๆ เห็นแบบนี้หนูคุยกันมาเป็นปีแล้วนะ หนูเลยจะรู้สึกประดักประเดิดนิดนึง ที่พอคนให้ความสนใจ แล้วเราจะคุยกันว่าคนเริ่มถามแล้ว งั้นเรามาเป็นอะไรกันดี หนูรู้สึกว่ามันประหลาด หนูแค่รู้สึกว่าทุกวันนี้มันธรรมชาติ ไม่อยากสร้างซีนมันจักกะจี้ บุคลิกของเราคล้ายกัน อยู่ด้วยกันต้องปรับอะไรไหม หนูอยู่แบบนี้กระโตกกระตากนะ แต่หนูอยู่กับเขาก็เป็นอีกแบบนะ หนูจะเบากว่านี้เยอะ กับคนที่หนูคุยจะไม่เหมือนกัน ก็คงจะเป็นผู้หญิงขึ้นมั้งคะ แล้วแต่โอกาสก็คงมีบ้าง เขาดูแลดีไหม พี่เขาเป็นคนจริงใจมาก เสน่ห์ของเขาคือใจ เขาเป็นคนพูดในสิ่งที่คิด สิ่งสำคัญคือเขาเป็นคนดูแล take care ไม่ใช่แค่เรา แต่ครอบครัวเขาด้วย กับเราเขาก็ดี พ่อแม่เราให้ผ่านไหม เคยเจอคุณแม่แล้ว ช่วงแรกๆ คุณแม่ก็เป็นช็อกอยู่เหมือนกัน อาจจะเสพข่าวเยอะ แต่พอเจอไปเรื่อยๆ คนเราต้องรู้จักกันก่อน สุดท้ายคุณแม่เจอตัวจริง เขาก็โอเคนะคะ เจอแม่บ่อยไหม ก็ประมาณหนึ่ง ด้วยถ่าย YouTube ด้วย เพราะมีคอนเทนต์พาคุณแม่มา หรือพาเขาไปเจอแม่ ก็เลยได้เจอบ่อย เรียกว่าหลังจากนี้ผู้ชายคนอื่นก็ได้แค่ชอบเราแล้วแหละ เพราะเรามีเจ้าของแล้ว เราก็ยังชื่นชมกันได้ในส่วนของผลงานก็ติดตามกันต่อไปค่ะ ก้อยนัตตี้ดรีม แปลรักก็ต้องดูกันต่อไป จะครบรอบคบกันแล้ว มี plan ไปฉลองที่ไหน ไม่น่านะคะ ด้วยเราไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรกันมากด้วย ถ้าเราอยากจะทำ เขาอยากจะทำก็ทำ เลยไม่ได้มาวางแผนอะไรกัน ก่อนหน้านี้ก้อยเคยบอกว่าไม่กลัวความเจ้าชู้ของนิกกี้ใช่ไหม หนูเคยพูดว่าไม่กลัวเหรอคะ เดี๋ยวขอคิดก่อน แค่รู้สึกว่าไม่ได้ตัดสินเขา แต่ว่ากลัวความเจ้าชู้ไหม ก็ผู้หญิงแหละเนาะ ก็มีบ้าง แต่สุดท้ายคนอยู่ด้วยกันไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเฮ้ยแกเจ้าชู้หรือเปล่า วันนี้แกจะไปทำอะไร มันไม่มีความสุขอะ หนูก็ข้ามเรื่องนั้น ก็แค่ใช้ชีวิตหนึ่งวันให้มีความสุขแค่นั้นเอง ไม่ได้อยากมานั่งวางแผนมาก ระยะเวลาเกือบ1 ปี ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเขาเจ้าชู้ใช่ไหม คือต้องแยกกันว่างานเขาเป็นงานที่ต้องใช้ตัวตนเขาสูงอยู่แล้ว การที่ต้องไปเต้นกับชิปปี้อะไรอย่างนั้น แต่งานหนูก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ที่ต้องมาอ้อร้อผู้ชาย หนูเลยเข้าใจตรงนั้น แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงไม่มีนะคะ มีคนบอกว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะ หนูว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหนู มันอาจจะเกี่ยวกับพี่เขาโตขึ้นด้วย ผ่านชีวิตมาเยอะ ทุกคนก็โตขึ้นในทุกวันนะคะ คาดหวังความรักครั้งนี้ขนาดไหน จะพูดว่าไม่คาดหวังก็คงแปลกๆ แต่ลึกๆ หนูว่าหนูคาดหวัง แต่หนูใช้ชีวิตแบบไม่คาดหวังอะ ตอบว่าไม่คาดหวังละกัน แค่อยากมีความสุขในทุกวัน ให้เขามีความสุข หนูมีความสุข คนรอบตัวมีความสุข หนูว่าโอเคแล้ว มองเห็นอนาคตร่วมกันไหม อนาคตเหรอคะ ถ้าหนูคิดจะคุยกับใครสักคน ปกติหนูคุยค่อนข้างยาว มันก็มีเห็นบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้จะต้องอย่างนี้อย่างนั้น สรุปว่าไม่โสดแล้วเนาะ มีนิกกี้เป็นเจ้าของ หนูว่านะ เราต้องใช้ชีวิตแบบเราไม่เป็นเจ้าของใคร เราต้องให้อิสระแก่กันและกัน ให้เกียรติและเคารพกันแบบนี้ดีกว่า พี่นิกกี้เป็นที่หนึ่งในใจตอนนี้ใช่ไหม วาเลนไทน์ก็บอกรักไปแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละพี่